มาต่อกันค่ะต่อ อี พี สอง เอาใส่เล็บใส่เล็บ เล็บตัวนี้นะคะคือดีมากเวอร์
เดี๋ยวมาติด
นี่ไม่ใช่
เขาเล่นแบบนี้
อันนิ้วนิ้วเอ่อนิ้วชี้ไม่ใช่หรอ อันนี้นิ้วโป้ง ชี้กลางนาง เอาก้อยกู
ปิดไว้เลยไม่เล่นแล้ว
อ๋อ
หาอย่าง
อ๋อลืมทำนิ้วโป้งเอาใหม่เริ่มใหม่ ไม่ได้ทำนิ้วโป้ง
เดี๋ยวเอามาปิดไว้
เอาหัวเราไปแตะที่หัวเรามาแตะที่ตัวเรามาแตะที่ตูดเอาเอาแตะนั่นแตะนี่แตะไหนซิมาแตะของใครก็แล้ววะ
ดูนี่สิ นี่ทุกคนดูเนื้อหนังของเรา มันเป็นแบบนี้
ทุกคนคือสลามบูดค่ะไม่ได้เล่นนานมากเลยมันเป็นน้ำดืดดืดแบบนี้เลย เนี่ยเป็นน้ำ
มาเขียนนี่ไหม
เนี่ยเป็นน้ำโอ้ยอย่าเพิ่งแกะ
เอาไหมเอาไหม
เนี่ยมันเป็นน้ำ
กลับบ้านไปเอาตังค์มาซื้อด้วยสิ
ไม่ฉันจะอยู่ที่นี่เธอเป็นอะไรของเธอ ให้มาเฟียแกะและเททิ้งนะคะมามาเฟียมาเร็ว
ทำไม
ข้างบ้านค่ะทุกคน
ทำไม
ทุกคนเราเห็นสุดเด็ด มาเฟียมาแกะทางนี้มาแกะทางนี้มาเททิ้งทางนี้มา
โอ้ยทำไม
โอ้ยอันนี้อันนี้เบียดนะคะ
นี่มาบีบทำไม
อ่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้นะคะ
แกะเลยแกะเลยดูมาเฟียแกะ มาเฟียอย่าพึ่งหนึ่งสองสามเทเลยค่ะ
นี่น้ำเย็นๆนี่
มันเป็นน้ำค่ะทุกคน มันเป็นน้ำอยู่ๆอ่ะมันเหม็นมากเลยมาเฟียลองดมดูดิ
เอ๊ะ
<laughs> เหม็นแบบตุ่ๆอ่ะ
ทุกคนดูนี่สิ
มาเฟียเหม็นแบบคิ้วๆมาเฟียพูดซิว่าเหม็นแบบไหน
เหม็นมากเหม็นแบบเหม็นแล้วก็หิวอ่ะ
ใช่มันเป็นแบบนี้เอาทิ้งทิ้งทั้งขวดเลย
เวลาจะเงินไปเฮียนข้างบ้านนะคะ
ทิ้งหมดเลย เฮ้ยเขาจับพนิไปอยู่อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
เนี่ย
เจ็บเข่าเลยทุกคน เมื่อกี้ล้ม คนนี้ก็เจ็บ เอามาจองด้วยกัน
ไป เคยสด
เหม็น เหม็น เขาบอกเขาเอิ้นเฮาแล้วนะ มาเฟียมาถ่ายรูป มาเฟียมาไหม
มันทายอยู่คลิป
มาถ่ายเร็วๆมาเฟียมาถ่ายรูป
เฮ้ยมานี่
มา หนึ่งสองสาม เจี๊ยเอาทำไมก็ไม่โฟกัสล่ะ
<laughs> ใช่เชื่อ ถ่ายนี่
คน เอาใหม่เอาใหม่ อย่าถ่ายดิ เอาเอา เอาหายตัวเฮ้ยอย่าพุ่นอย่าพุ่นอย่าพุ่น เอา
เฮ้ย มาเปิดกล่องสุ่มไหม ไปเปิดกล่องสุ่ม
เธอนี่ก็จะเปิดตายแต่กล่องสุ่มนะ มานี่ดีกว่า เอาหัวเรามาแตะที่หัวเรามาแตะที่ตัวเรามาแตะที่ตูดอ่ะแตะนั่นแตะนี่แตะไหน ทุกสิ่งมาสัมผัสกันและสมองและสมองซี่ตัว ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลตาตา ลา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  มาเฟียดูมันทำอะไร ดูมันทำ มาเฟีย ทำอะไรอ่ะ ไม่นะ จะทำอะไรของเธอ
ฉันดูมันสิ
มาเฟีย ทำอะไรของเธอ ทำอะไรของเธอ
มันแตกอยู่แล้วเพิ่งมาเห็น
เออเธอเธอเธอเนี่ยเธอเนี่ย
มันนี่จะพามาทำอะไรอ่ะ
มาเฟียเราจับเรียอันนี้มันเป็นน้ำไหมฮะ
ไม่ มาจะพามาเล่นเดี๋ยวต้อง
โอเค มาทุกคนมาเล่นมาเล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
มาเล่น
โอเคเล่นเลยเล่นเลย แซว
เนี่ยมันเป็นสาราบีบมา
ถือไว้ถือไว้ฉันจะบีบเอง
ดู
ถ่ายคนบีบด้วยสิ
ดูน้องกวางอยากเล่นด้วย
ทุกคนดูนี่ทุกคนดูมันมีขี้กระดินด้วย
พี่กระดิน
มีขี้ดิน
เออนี่ก็มันเนี้ยไม่ชัดหรอก ดูคนบีบสิรอรับเนี่ยเนี่ย
คนบีบ คนบีบตรงนี้ เร็วๆคนบีบถ่ายคนบีบด้วย
รอรับ นี่ก็ถ่ายคนอยู่ นี่นะคะจะเอาโฟม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเย่ทุกคน
นี่ได้แล้ว
มันเป็นแบบนี้ ทุกคนดูนะ มาเดี๋ยวฉันถือเอง
มาทุกคนดูนี่
เป็นแบบเนี้ยเออ
เราไม่มีแผ่นไอ้แผ่นใสๆอะก็มานะ มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ในกระเป๋าฉันนี่แหละ
ไอ้แผ่นใสๆ
นี่นี่อยู่ตัวมันอยู่ในถุงดำ อยู่ในแฟ้มนะอยู่ในแฟ้ม อืมเอาแฟ้มมาให้ฉันดู
นี่นะคะทุกคน
เออ นี่นี่นี่เออ อันนี้แหละ เอา
อ้า
ถอดออกมา
บอแม่น
มันต้องถอดมันถึงจะได้ค่ะสาว นี่คือผลงานของฉัน เก็บไว้ด้วยนะ นี่เนี่ยเนี่ยคนละสองแผ่น อุ้ยคนละแผ่นเออ อันของเธอ อันนี้ของฉัน เก็บไว้ที่เก่า ก็จะมาแบ่งเครื่องกันเล่นนะคะ แบ่งครึ่งท่าเลย เอาไปไว้มองเก่านำเด้อ
เออเออ
ฉันแบ่งครึ่งเธอแล้วนะ
ว่าทำไมฉันได้หน่อยกว่าเธออ่ะ ทำไมเธอได้หลายกว่าฉัน
ทุกคนดู เหมือนกัน ไม่รู้นะ แต่ฉันจะเล่นเท่านิ้ว ฉันอยากโอ้
อุ้ย sorry
ตีนมันตีนมันแย่มากเลย มันมันมันมาเหยียบมือฉัน
มาเล่นค่ะ นี่ก็
มาปิดคลิปด้วยกัน
ต่อยพีสามนะ
ไม่มี อี พี สาม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็เออ
อย่าเพิ่งลาไปไปเอาตังค์มาสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดเอ่อกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง
อะไร ไม่ ไปแล้ว บ๊ายบาย